ชื่อนางสาวนวลพันธ์ชูเชิดค่ะ
ปัญหาชีวิตคือ
ติดขัดเรื่องการเงินค่ะ แล้วก็เจ็บป่วย
การเงินการงาน
ค่ะ
สุขภาพเป็นยังไง
ปวดปวดในช่องท้องแล้วก็ลามมาที่หลังอะค่ะ
ท้องและหลังเลยใช่ไหม
ค่ะ
ปวดตลอดหรือเปล่า
อ่าเป็นมาเวลาทำงานหนักค่ะ
ทำงานหนักจะเป็น ท่านเทวดา ทำแท้งไปหนึ่งคนพาเข้าไปหนึ่งคน มีลงเมตตากุมารสององค์ลงเมตตากุมารคืออะไรวะ
อ่าเมตตานี่คือสักยันต์ค่ะ
สักยันต์
ค่ะ
และกุมารคือรับเป็นองค์มา
กุมารกุมารคือรับมา จากนครสวรรค์เขาเป็นเหมือนไอ้ไข่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เอาเป็นว่ามีกุมารมาสององค์
ค่ะ
แล้วก็ลงเมตตามากี่ที่
ที่เดียวค่ะ
ที่เดียวอ่า ท่านเทวดาเด็กทั้งหมด ที่พาไปทำแท้งหนึ่งทำแท้งตัวเองหนึ่งกุมารอีกหนึ่งไอ้กุมารอีกสองเป็นสี่ยังอยู่ครบหรือเปล่า
ยังอยู่ท่านเอ๋ย อยู่ตลอดเลยแหละหนอ ยังไม่ได้ไปไหนแล
อ่าเมื่ออยู่แล้วยังมีลงเมตลงเมตตายังมีผลกับชีวิตหรือเปล่า
ลงเพื่ออะไรกันหนอ
เพื่อค้าขายค่ะ
ลงตรงไหนกันละพอ
ที่หลังค่ะ
เป็นรูปอะไร
อยู่ท้ายท
มานานหรือยังแล
จ๊ะ
อ่าประมาณสี่ห้าปีแล้วค่ะ
เป็น เป็นเป็นรูปอะไร
มาเป็นยันเฉยๆค่ะ
เป็นตัวอักษรเหรอ
ค่ะ
เป็นรูปตัวอักษรไม่ได้เป็นรูปเทพเจ้าอะไรใดๆอ่า
ไม่ค่ะ
คนสวดมนต์น่ะท่านเอ๋ยละเลยเลยไม่ได้หนาศีลห้าคนครบนั่นแหละคราสวดมนต์หนาไปจนตายนั่นแหละเอ๋ย
อ่าสวดมนต์นะ คราวนี้จะจัดให้เด็กไปเกิดหรือเปล่า
ค่ะ
จัดให้เด็กไปเกิดเลย
เด็กกี่คนกันเล่าท่าน
ทำแท้งหนึ่งพาไปหนึ่งกุมารอีกสอง
เด็กสองคนใช่ไหมหนอ
ใช่แล้ว
สามสิบวันนั่นแหละพอกุมารหนออีกสองนั่นแหละเอ๋ย
รวมแล้วก็ยี่สิบบวกสามสิบเป็นห้าสิบวัน พร้อมเมื่อไหร่
พรุ่งนี้ค่ะ
พรุ่งนี้จัดได้เลย
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบค่ะ
ไม่สามารถทราบได้
อืมหลวงตา
หญิงใช่ไหม หรือชาย
กัญชาครับ
เป็นชาย เป็นลูกตัวลูกสายเลือดหรือเปล่า
จะเลือกครับ
อ่าสายเลือดลูกเธอ ชื่ออะไรจ๊ะ
หลวงตาประมาณสี่คนปู่ก็บอกว่าให้ง่ายๆมกรากุมภามี
นาเมษา
โอเคมกรากุมภามีนาเมษา
ครับ
อ้าว กินอะไรกันบ้าง
กินได้ทุกอย่างครับหลวงตาไม่เรื่องมากครับ
อ่าไปจัดให้เขา ใส่บาตรไปคนละชุดสองชุดตามนี้น้ำหนมเซเว่น
ครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าก็ใส่ง่ายๆเสื้อยืดกางเกงยืดก็ได้ครับหลวงตา
อ้าวเสื้อยืดเกงยืดสี่ชุด
ครับ
ตามนี้ ปล่อยสัตว์
ปล่อยครับหลวงตา
เอาอะไร
ปล่อยปลาหมอสิบตัวปลาไหลสิบตัวครับ
ปลาหมอสิบ
หมอสิบหลายสิบตามนี้
ครับ
สังฆทานสองชุด
ได้ครับ
ไปได้
ทานสองชุดค่ะ
ไปแล้วเหรอครับ
เขาก็ทำพรุ่งนี้แล้วไงใช่ป่ะ
ผู้ชายทั้งสองคนเลยใช่ไหมคะ
ผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน
ผู้ชายหนึ่งหญิงหนึ่งอ่า
แล้ว แล้วที่ไปจากนี่คือผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ไปจากไหนหลวงตา
ที่หนูเป็นคนทำเองอะค่ะ
ลูกของตัวเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นผู้ชาย
ไอเนี่ยลูกเธอเนี่ยสายเลือดเธอผู้ชายที่เธอพาไปอ่ะเป็นผู้หญิงใช่ไหม พาไปเป็นหญิง ลูกตัวเป็นชาย
ค่ะ
อ่ากุมารอีกสองเป็นชายเป็นสามชายหนึ่งหญิง
ครับ
เข้าใจยัง
ค่ะ
อ่า ก็ก็จัดให้แล้วไง
ครับ
บ๊ายบายไปได้
ไปแล้วเหรอ
เอาแล้วไปทำงานทำให้เขาติดการงานการเงินหรือเปล่า
ทำครับ
อย่างอื่นไม่ได้ทำอะไรปวดท้องทำเปล่า
ทำครับ
ปวดหน้าปวดหลังทำเปล่า
ทำครับ
ครบทุกอย่าง
ครับครับ
ตามนี้
ค่ะ
ถอนกำลัง
ถอนครับ
อ่าโอเค ตั้ง
ไม่ไปเกิดได้หลวงตา
ตั้งใจทำด้วยเขาจะได้ถอนกำลังร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
บ๊ายบาย
ครับหลวงตา ครับหลวง
บ๊ายบายโชคดี